สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้พบกับชาวสวนธารโตอีกแล้วนะครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนอีกเช่นเคยนะครับ ครับเรามาดูตอนนี้ ทุเรียนก็ ใหญ่เท่า มะพร้าวแล้วนะครับผม เท่า ครับใหญ่กว่ากำปั้นอีกนะครับผม เดี๋ยวเราครับเพื่อนๆถ้าว่าลูกใหญ่ประมาณนี้แล้วนะครับเราก็ ต้องมัดกิ่งแล้วนะครับ เนี่ยมัดกิ่งประมาณนี้นะครับผม เพื่อช่วยกิ่งนะครับดึงกิ่งครับไม่ให้กิ่งมันหัก ครับเพราะว่าเดี๋ยวทุเรียนมัน จะเริ่มโตขึ้นมันก็ จะหนักขึ้นนะครับ ก็จะทำให้กิ่งของเรา มันหักได้นะครับผม ครับผมก็เลยมามัดเชือกไว้นะครับ ครับ ต้นนี้ก็เคยโดนช้างทำลายมาครับผม ครับดูรอยหักครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็เลยมาซ่อมแซมไว้นะครับ เพราะว่ากิ่งโดนช้างทำลายมา ประมาณ สี่ห้า กิ่งนะครับผม นะครับเรามาดูต้นต่อไปกันครับ ครับต้นนี้ก็ดกเหมือนกันครับ ก็ติดประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ลูกนะครับผม ด้านบนนะครับ ครับลูกก็ใหญ่กว่ากำปั้นผมแล้วนะครับ นี่นะครับผมมัดกิ่งไว้นะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งมันหักนะครับ ครับยังไงเพื่อนๆก็ ช่วยอุดหนุนทุเรียนยะลาธารโตด้วยนะครับ ครับผมทุเรียนยะลาธารโต เนื้อจะหวานมากครับเพื่อนๆ ครับผม ทุเรียนธารโตก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม ครับต้นนี้ก็ เจ็ดแปด เดือนแล้วครับ เดี๋ยวประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็ น่าจะเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับผม เพราะว่า มันน่าจะโตเต็มที่แล้วนะครับ ดูครับเพื่อนๆ ทุเรียนใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับผม ประมาณ หกเจ็ด ปีครับเพื่อนๆ บางต้นก็ สี่ถึงห้า ปีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตทุเรียนให้เพื่อนๆ ได้รับชม นะครับผมยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ ช่องชาวสวนธารโต ได้มีกำลังใจในการในการทำคลิป ต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปทางป่าก่อนนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม